อ่าแม่เอสขอบคุณแม่เอสก่อน ของฝากจากแม่เอสได้แล้วนะคะ เนาะ ของฝากได้แล้วนะคะรูปแมวได้ชุดด้วยชุดเดทเลยนะนี่ใช่ไหมชอบไหม <laughs> ชอบไหม ชอบไหมทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อนทูจ้าแม่เอสก่อนทูจ้าไง ขอบคุณก่อนขอบคุณที่สวยก่อนนายยกมือสวยๆก่อน ไหน ไหนจะได้ใส่ไปเที่ยว ไหนชุดไหนนี่เหรอ สวยไหมโอ้ยทูจ้าเหรอทูจ้าแม่เอสเหรอโอ้ยขอบคุณเนาะหมวกนั้นหมวกใส่ด้วย นี่นาโอ้ยสวยจังเลยเนาะ ขอบคุณที่สวยดิขอบคุณที่สวยยกมือไหนขอบคุณก่อน ไหนขอบคุณก่อนยกมือสวยก่อน โอ้ยขอบคุณแม่เอสนะแม่เอสแฟชั่นส่งเสื้อมาให้ของแม่ด้วย แล้วของพลอยอันนี้ของพลอยเนาะ โอ้ยดีใจไหมดีใจไหมสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ดีใจไหม รู้สึกยังไงดีใจไหม รู้สึกยังไงใส่โชว์เลยใส่นอนเลยมั้งเนี่ย <laughs> โอ้เธอ รูปแมวเลยนะเนี่ย เป็นรูปแมวเนาะ รูปแมวไหนกระเป๋ากระเป๋านี่ไงว้าว <laughs> เฮ้ย ดีใจเหรอ ดีใจได้ชุดใหม่ครับผมได้ชุดใหม่ขอบคุณนะครับแม่เอส ใส่แล้วได้ชุดใหม่ใส่โชว์เนี่ย น้องพลอยใส่โชว์แล้วเนี่ยอะไรน่ะ อะไรมาโชว์ ฮะ ดีใจไหมดีใจไหมถามก่อน <laughs> ดีใจไหมถามก่อนดีใจไหม ดีใจไหมได้ชุดใหม่อ่ะดีใจไหมยิ้มก่อน <laughs> ไอหมานี่ ใส่แล้วครับใส่แล้วครับขอบคุณไหมครับแม่เอสจากกรุงเทพ เอสแฟชั่นดาราช่องเจ็ด <laughs> ส่งชุดมาให้ส่งชุดให้น้องพลอย เนาะ ครับ